มาเฉลยคลิปเหรียญหลวงพ่อแดงแจกแม่ครัวกันนะคะ โดยจะเรียงลำดับตามหมายเลขในรูปเลยค่ะ เหรียญแรกบล็อกบ่าจุดปี 2512 บล็อกนี้จะมีจุดที่ปลายบ่าซ้าย และสระแอจะมีเส้นแตกพลิ้วๆ องค์ที่ 2 บล็อกบ่าราง7ติ่งปี 2508 ด้านหน้าบ่าซ้ายจะมีเส้นรางคู่ เลข 7 ด้านล่างจะมีขีดเกินเรียกว่า 7 ติ่ง องค์ที่ 3 บล็อก 7 หางยาวปี 2509 บล็อกนี้ใต้จีวรจะมีร่องเป็นคลื่น ตาซ้ายจะมีเส้นขอบตาชัดทั้งบนและล่าง ด้านหลังหางเลข 7 จะยาวและปลายหางงอ และเนื้อทองแดงจะเห็นเส้นสายฝนที่พื้นเหรียญชัด เหรียญที่ 4 บล็อกบ่าราง 7 หางยาวปี 2509 ด้านหน้าบ่าซ้ายจะมีเส้นรางคู่ ด้านหลังหางเลข 7 จะยาวและปลายหางงอ สุดท้ายคือบล็อกวิจุดวงเล็บขีดปี 2510 บล็อกนี้เหนือวิจะมีจุด และวงเล็บแรกจะมีเส้นแตกบางๆ อย่าลืมกดหัวใจกดบันทึกไว้ดูนะคะ ความรู้ทั้งนั้นเลยค่ะ